สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการผสมแลกเกอร์เงา 2K แบบง่ายๆนะครับโดยใช้ไม้บรรทัดในการผสมนะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมี1นะครับแลกเกอร์เงา 2K ยี่ห้อฮิตนะครับอัตราส่วนผสมนะครับ4ต่อ1 2ก็จะเป็น hardener อัตราส่วน4ต่อ1เหมือนกันนะครับ3นะครับก็จะเป็นทินเนอร์อะคริลิกนะครับเพื่อนๆก็รหัส 3609S นะครับเพื่อนๆ4ก็จะเป็นไม้บรรทัดวัดผสมแลกเกอร์นะครับและสุดท้ายนะครับ5ก็จะเป็นแก้วผสมแลกเกอร์นะครับเพื่อนๆโอเคครับขั้นตอนต่อไปเราก็ไปชมวิธีการใช้งานไม้บรรทัดและก็วิธีการผสมกันเลยครับเพื่อนๆ เริ่มต้นนะครับเราก็จะมาชมวิธีการใช้งานไม้บรรทัดก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวไม้บรรทัดนะครับจะมีอัตราส่วนให้เราเลือกนะครับตั้งแต่1ต่อ1 4ต่อ1และ2ต่อ1นะครับเริ่มต้นการใช้งานตัวไม้บรรทัดนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมาดูแลกเกอร์เงา 2K ของเราก่อนนะครับว่าแลกเกอร์เงาของเรานะครับอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับอย่างของผมนะครับอัตราส่วน4ต่อ1เราก็จะมาใช้งานไม้บรรทัดเราในช่องอัตราส่วน4ต่อ1นั่นเองนะครับเพื่อนๆถ้าแลกเกอร์เงาของเพื่อนๆอัตราส่วน2ต่อ1เพื่อนๆก็หันไม้บรรทัดกลับไปใช้ช่อง2ต่อ1นะครับเพื่อนๆโอเคครับเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะใช้ช่องอัตราส่วนผสม4ต่อ1ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆนำไม้บรรทัดนะครับไปใส่ไว้ในแก้วนะครับในส่วนของแก้วนะครับให้เพื่อนๆใช้เป็นแก้วทรงกระบอกตูดเรียบนะครับเพื่อให้ได้ตามอัตราส่วนไม้บรรทัดนะครับจะใช้เป็นแก้วใสหรือแก้วขุ่นก็ได้นะครับต่อจากนั้นให้เพื่อนๆโฟกัสไปที่ช่องอัตราส่วนผสม4ต่อ1อย่างเดียวเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับในช่อง4ต่อ1นะครับก็จะมีเบอร์ให้เราเลือกอีกนะครับว่าเราต้องการผสมที่เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4หรือเบอร์5นะครับหมายความว่าถ้าเพื่อนๆต้องการใช้ปริมาณตัวแลกเกอร์น้อยนะครับเพื่อนๆก็อาจจะผสมอยู่ที่เบอร์1นะครับถ้าต้องการใช้ปริมาณตัวแลกเกอร์ที่เยอะขึ้นนะครับก็อาจจะผสมไปที่เบอร์2หรือเบอร์3ก็ได้นะครับโดยในคลิปนี้นะครับผมจะผสมอยู่ที่เบอร์1นะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆชมนะครับโอเคครับเมื่อเราเลือกแล้วว่าต้องการใช้ผสมในช่องเลข1นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับโฟกัสไปที่ขีดเลข1นะครับจะเห็นได้ว่าจะมีขีดให้เราเลือกอีกนะครับขีดเลข1อันแรกนะครับจะเป็นการเติมตัวเนื้อแลกเกอร์นะครับอันดับแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆเติมตัวเนื้อแลกเกอร์ขวดหนึ่งนะครับไปให้เต็มถึงขีดเลข1ขีดแรกก่อนนะครับต่อมานะครับขีดเลข1อันที่2นะครับก็จะเป็นการเติมตัวเนื้อ hardener นั่นเองนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเติมตัวเนื้อ hardener กระป๋องเล็กนี้นะครับต่อเนื่องไปให้เต็มถึงขีดที่2ได้เลยนะครับและขีดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นขีดของการเติมตัวทินเนอร์อะคริลิกนะครับก็จะมีให้เราเลือกอีกนะครับว่าเราต้องการเติมที่ขีด 10% 20% หรือ 30% นะครับโดยส่วนตัวนะครับผมจะใช้อยู่ที่ขีด 20% นะครับโอเคครับเมื่อเพื่อนๆทำการเทสาร3ตัวนี้เข้าไปในแก้วตามอัตราส่วนเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนๆใช้ไม้บรรทัดทำการกวนผสมสารตัวนี้ที่อยู่ในแก้วให้เข้าด้วยกันได้เลยนะครับต่อจากนั้นนะครับก็นำไปเทในถ้วยกาพ่นแล้วก็ทำการพ่นใช้งานได้เลยนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการผสมแลกเกอร์เงา 2K โดยใช้ไม้บรรทัดนะครับในการผสมในคลิปนี้นะครับผมจะไม่ได้ทำการเทผสมจริงให้เพื่อนๆชมนะครับแต่เพื่อนๆสามารถทำตามวิธีการนี้นะครับแล้วก็ทำการเทจริงได้เลยนะครับเพราะว่าใช้หลักการเดียวเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ